แม้การล้างมือจะเป็นวิธีง่ายๆในการป้องกันโรค แต่ผลสำรวจกลับพบว่ามีคนไทยเพียง 15% เท่านั้นที่ทำเป็นประจำ คิเรอิคิเรอิจึงจัดกิจกรรม Global Hand Washing Day Run ครั้งที่ 2 รวมพลังคนไทยร่วมวิ่งการกุศล และรณรงค์ให้การล้างมือกลายเป็นสุขานิสัยในชีวิตประจำวัน บริษัทไลออนประเทศไทยจำกัด ผู้นำผลิตภัณฑ์ดูแลสุขอนามัยในครัวเรือน เดินหน้าตอกย้ำ brand purpose ของแบรนด์คิเรอิคิเรอิกับภารกิจ Make Hand Washing a Routine Habit ส่งเสริมให้คนไทยล้างมือเป็นนิสัย เพื่อสุขอนามัยที่ดีของทุกคน และนี่คืออีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ที่สะท้อนเจตนารมณ์นั้นกับงาน Global Hand Washing Day Run ครั้งที่ 2 โดยมีแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์ อธิบดีกรมอนามัย พร้อมด้วยแพทย์หญิงดวงพร ปิณจีเสขิกุล ผู้อำนวยการสำนักงานอนามัยกรุงเทพมหานคร มาร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดอีกด้วย
วันนี้คิริคิรินะครับแบรนด์ผลิตภัณฑ์ล้างมืออันดับหนึ่งจากญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศไทยด้วยนะครับเล็งเห็นความสำคัญของการล้างมือจึงต้องการปลูกฝังนะครับโดยเฉพาะจะเห็นว่างานวิ่งของเราค่อนข้างต่างจากงานวิ่งอื่นๆเพราะว่าเราจะมีเด็กเล็กๆมาร่วมวิ่งเยอะมากนั่นคือเป้าหมายของคิริคิริในการจัดงานวิ่งนะครับเราอยากเห็นครอบครัวแล้วก็เด็กๆมาร่วมกันวิ่งเพื่อส่งต่อการสร้างความตระหนักในการล้างมือนะครับในวันนี้นะครับต้องขอบพระคุณอีกครั้งนะครับสำหรับกรมอนามัยแล้วก็ทางกรุงเทพมหานครซึ่งทางแล้วรายได้ทุกท่านนะครับที่ร่วมกันสมัครมาวิ่งในงานนี้เราจะร่วมบริจาคให้กับทางกรมอนามัยแล้วก็กรุงเทพมหานครในการไปใช้ในการสร้างการตระหนักรู้ในเรื่องของการสร้างสุข นิสัยที่ดีให้กับคนไทยต่อไปนะครับ
โดยมีผู้เข้าร่วมวิ่งกว่า 800 คน ร่วมรณรงค์ให้เห็นถึงความสำคัญของการล้างมือ ที่สำคัญรายได้ส่วนหนึ่งจากการสมัคร มอบให้กับกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข และกรุงเทพมหานคร หน่วยงานละ 100,000 บาท เพื่อนำไปต่อยอดโครงการส่งเสริมสุขอนามัยของสังคม อีกความตั้งใจหนึ่งของคิเรอิคิเรอิคือการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยให้ดีขึ้น ด้วยการสร้างสุขอนามัยที่ดีจากพฤติกรรมเล็กๆ อย่างการล้างมือให้เป็นนิสัยในทุกๆวัน คิเรอิคิเรอิจึงขอเชิญชวนคนไทยทุกคนร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสังคมสะอาด สุขภาพดี ภายใต้แนวคิด ล้างมือให้เป็นนิสัยเพื่อสังคมไทยสะอาดอย่างยั่งยืน